ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้นะครับจะไม่ได้มาพูดถึงบ่อนะครับ สระที่ตรงนี้เป็นเขาจะขุดเป็นโคกหนองนานะครับ คือผมมาขุดให้ตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้จอดกางเต็นท์นอนกันนะครับ แต่ตอนนี้ประเด็น <laughs> เป้าหมายตอนนี้ก็คือจะพาไปยกที่ดักกุ้งที่ดักไว้เมื่อตอนเย็นนะครับ ก็เป็นสระของเจ้าของที่ตรงนี้แหละครับ คือเขาให้ดักกินนะครับ ก็ลองไปดักดูสองหลังนะครับ เดี๋ยวจะไปลองไปยกกันดูว่าจะติดไหมครับ ที่ดักกุ้งนะครับ เป็นมุ้งนะ เป็นมุ้งที่ดักกุ้งนะครับ ก็เอามาสองอันจากบ้าน ตัวนี้เป็นเจ้าของนาก็จะขุดเป็นสระเป็นโคกหนองนานะครับไว้ปลูกพืชผสมผสานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ดักกุ้งกันเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก ตี 5:56 แล้วครับนี่แดดออกแล้ว แดดสวยมาก เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวพาเดินไปเลยดีกว่า ว่าจะตัดเร็วๆไปนะครับ บรรยากาศดินตรงนี้เยอะมากครับ ดินฟูครับเป็นดินเหนียว เป็นดินเหนียวก้อน ดินแบบนี้ ผมสูงๆปลูกทุเรียนได้อยู่ครับ แบบนี้นะครับ มันเป็นดินดานดินชั้นล่างครับ ไม่ใช่เป็นหน้าดินนะครับ ลองกันสั่นขนาดนี้ไอตัวกันสั่นแล้วกล้องมันเริ่มเก่าแล้วเริ่มแก่แล้วเริ่มแก่เป็นคนถ่ายแล้ว <laughs> นะครับ ผมดักไว้สองหลังครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะได้ไหมครับ จะเอาไปถ้าได้นะครับ เอาไปทำกับข้าวทอดใส่ไข่ก็ได้ หรือจะกุ้งเต้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบกันนะส่วนผมกุ้งเต้นครับอร่อยนะครับ แต่วันก่อนก็กินเรื่อยแล้วชักเบื่อนะ <laughs> เอาผัดพวกใส่น้ำมันนิดๆนะครับ ผัดใส่น้ำมันหอยครับใส่ใบกะเพราหน่อยครับ เหมือนผัดเผ็ดก็อร่อยดีตอนเช้าน้ำค้างยังชื้นนะครับ ทางเดินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ดูวิวไปด้านหลังนี่ นี้นะครับ เดี๋ยวพาไปยกดู ถึงสระแล้ว ตรงนี้ปลาซิวเยอะนะสระตรงนี้นะครับ วันก่อนก็เดินเอาไมคโครเดินมานะเดินมาเอา เศษไม้ตรงนี้ลงสระแล้วก็เอาไป แคะปุ้งกีนะครับ นี่ครับหลังหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวพาลงไปดู ถ้าลื่นกล้องตกนะครับก็ <laughs> อ้าวไอ้ที่จับหลุดครับ ไอ้ที่ เรื่องอะไรเดี๋ยวผมขอเอาไม้ <coughs> คือ ไม้ผมปักไว้มันหลุดเชือกมันหลุดไปมันไกล ไม่อยากเลอะขานะครับ โอ้ยมือไม่ถึง แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อึ๊บ ได้แล้วมาลุ้นกันโอ้ยติดดีครับ ติดอยู่นี่ครับ อาหารหมดเลย เดี๋ยว ไปวางบนหญ้าแล้วรวบดูนะครับ มาดูแต้มกัน อุ้ย กุ้งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรวบดูครับ ต้อมดู เยอะครับรอบนี้ นี่ครับ เยอะๆครับ เดี๋ยวขอไฟไว้ก่อน มือจะถึงไหม โอเคเดี๋ยวไปยก ไปดูอีกอันหนึ่งครับ ไปดูอันหนึ่งนะครับ ก็มุมสระเหมือนเดิม ครับผม ขออภัยครับ นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากผมจะ ถ้าผมดักผมจะชอบเป็นมุมโค้งอย่างนี้นะครับเพราะว่า ปลามันจะได้แบบว่า มาจากด้านซ้ายด้านขวานะ <laughs> อันนี้ความคิดแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะครับสระนี้ มีเต้นครับได้ แต่ไม่เยอะเหมือนสระนั้น ได้โอเคครับ แต่น้อยครับเพราะว่าอาหารยังเหลือเลยนิดหนึ่งนะครับ ต้อมดู โอเคครับ โอ้เยอะเหมือนกันครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้ ได้ ประมาณแก้วกว่านะครับ ต่อผ้านะครับ ที่เราเห็นในภาพแบบนี้ก็ นี่ครับ นี่ประมาณ ถุงละแก้วกว่า
Coming like a hell.
เดี๋ยวผมจะถือตัวนี้ไป รวมใส่ถ้วยหรือใส่อะไรสักอย่างที่นู้นให้ดูนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยไป go นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารวมใส่ลังให้ดูนะ ที่เรา ที่บันไดตรงแถวบันไดที่มันติดเล็กๆ เราจะอุด โอ้น่าเอาไปทำพันธุ์นะ ผมไม่ตัดตรงซิปนะครับผมจะเอาออก เพราะว่าถ้าเรา ตัดตรงไอ้ซิปที่เขา ทำมาเพื่อให้เอาออก บางทีมัน ซิปมันแตกเสียนะ มันซ่อมยาก จับผิดทางซะแล้วเอาใหม่ครับ <laughs> จับผิดทางครับ ใส่กระเป๋ามาด้วยครับ ไม่ต้องไปตัด ตรงซิปนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดตรงซิปแล้วบางทีซิปมันแตกมันเสียมันก็ ยากในการซ่อม นี่แหละมันก็เอาออกง่ายอยู่นะ หลังต่อไปครับ ตอนเช้าครับแต่งตัวไม่สุภาพไม่อยากจะเห็นหน้า <laughs> ไม่ได้อาบน้ำเช้านะครับ นี่ก็เป็นเต้นนะครับ เดี๋ยวไม่สวย แค่ทาง เดี๋ยวรอ อีกนาน สระก็ปล่อยไว้ประมาณสัก เกือบโลนะครับน่าจะตอนนี้น่าจะ 2-3 เดือนน่าจะเยอะแล้วมั้งครับ ถ้ามันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดักดูที่สระ ตัวเอง เดี๋ยวตอนว่าง ตัวนี้หามาเลย กิ่งไม้สั่นๆ <laughs> ล้างมา แต่ กิ่งมันติดมันเล็ก มันอยู่ด้านใน ดูผลรวมกันนะครับ ดูผลรวมกัน นี่ครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะนะครับนี่ ผมว่า น่าจะ ได้หลายแก้วเดี๋ยวผมจะลองตวงดูนะครับ สักแก้วหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ผมจะตวงให้ดูแค่แบบว่า ปริมาตรดูว่า จะได้กี่แก้ว ตวงดูสักแก้วหนึ่งก่อน นี่ครับ ยังเหลืออีก ได้อยู่ครับ3ถ้าปกติที่เขาขายนะครับ จะได้อยู่ กี่ไอ้แก้วกะปิเขาใช้แก้วกะปิไอ้แก้วที่ อะไรอะแก้วที่เขา ที่เราซื้อกะปิมากินกันวันนั้นนะครับก็จะได้ แก้วละ20 บาทอันนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย4 แก้ว ยังไม่ได้เราถ้าเราคัดปลาซิวออกก็ได้ประมาณ3 แก้ว ถ้าใส่รวมเลยก็จะได้อยู่ที่4 แก้วครับแก้วละ20 บาท4 แก้วก็ได้อยู่80 บาทนี่เราก็ได้อาหารเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยว พอดีจะมี เพื่อนร่วมงานเขาถ้าได้เขาบอกว่าถ้าได้นะแบ่งไว้ให้เขานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะแบ่งกุ้งไว้ให้เขาอยากกินกุ้งเต้นนะครับ แต่ตอนนี้ ก็ ถือว่า หลังหนึ่งเพื่อนๆก็ลองเอาไป ต่อยอดหรือไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับมุ้งที่ดัก ไอ้ กุ้งดักปลาทั่วไปนะ ก็อันละไม่กี่บาท แล้ว เนี่ยเก็บก็เก็บสะดวกนะครับก็พับไว้เราตากแห้งให้มันแห้งหมาดๆแล้วก็เก็บ พับไว้ในรถหรือที่ร่มนะครับรักษาไว้ดีๆนะครับก็ใช้ได้นานนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ถือว่าได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะไปทำเมนูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมสับตะไคร้ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ช่องสวนเกษตรงามไมโครซิ่งลิงขวนรวมคลิป สวัสดีครับผม ไปทำกินก่อน กุ้งโคโยตี้ บ๊ายบายครับผม